สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำใจเกินร้อยนะครับทุกท่านนะครับผม วันนี้เหลิมชัยใจเกินร้อยมาทำหน้าที่แทนบอสนะครับ พอดีบอสเพิ่นไม่ว่างนะครับก็เลยให้ผมมาทำหน้าที่แทนนะครับ ชิบชิบชิบ วันนี้ซ้อมมาขึ้น ด้วยนะครับผม เป็นการขึ้นเวทีนะครับครั้งแรกขึ้นเวทีใหญ่เทื่อแรก ของของของเวทีใหญ่อ่าใจเกินร้อยนะครับ วันนี้เหลิมชัยมาทำหน้าที่แทนบอสนะครับผม ขอลิงก์อ๋อเดี๋ยวแอดมินส่งให้นะครับผมใจเย็นนะครับ จะเฝ้าทักอันไปไปย่ำเด้อพี่น้อง แอดมินกำลังไล่ตอบอยู่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้มีคนพิเศษมานะครับผม มีคนพิเศษ รอดูค่ะโอเคครับ รออนุมัติค่ะเดี๋ยวรอแอดมินอนุมัตินะครับ ใจเย็นนะครับเอ่อสำหรับผู้ที่ซื้อวันนี้นะครับซื้อของอ่า วันที่ อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับผมได้ชมวันนี้แล้วก็ชม อี พี ยี่สิบเอ็ด นะครับได้ชมวันนี้ฟรีด้วยนะครับ สำหรับใครที่ซื้อมาเหมาแล้วก็ได้ชมวันนี้ ฟรีเหมือนกันนะครับ
ไหนตาเลยมาถึงเลย ทั้งสองสายเลยครับมาถึง
ตอนนี้แผนกทุกแผนกพร้อมแล้วไปอาจารย์ <laughs> กำลังเดินสาย แม่แม่เจ้าภาพเพิ่นก็ เอากับข้าวกับน้ำมาให้นะครับพี่น้อง หลายอย่างนะครับ วันนี้แสดงอยู่ที่ บ้านโนนค้อนะครับตำบลโคกพระ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อปูสาดถาคนไหนพี่น้องเพิ่นว่าปูสาดถาแล้วคนไหน สถานที่กว้างขวางดีนะครับผม บ่ไงครับเพราะว่าเพิ่นเอาน้ำมาหดให้แล้ว รดน้ำมาหดให้แล้ว แผนกแผนกฉากกำลังกำลังติดฉากขึ้นกันครับ ใครยังไม่เข้ากลุ่มนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดให้เลยนะครับผมพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ซื้อเมาส์ไว้แล้วนะครับวันนี้ได้ชมฟรีนะครับ ได้ชมในกลุ่มฟรีนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อ วันที่ เอ่อ อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับวันนี้ก็ได้ชมฟรีแล้วก็ชมวันที่ เอ่อชม อี พี ยี่สิบเอ็ด อีกหนึ่งครั้งนะครับ ปูสาดรอแล้วครับผม นี่ครับฉากเรา ฉากเราอลังการนะครับ ขอให้ราบรื่นครับผมวันนี้ สถานที่กว้างขวางดีนะครับ พ่อค้าแม่ขายก็กำลังเข้ามาครับผมพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นมาปูสาดแล้วอยู่ไกลแท้เนาะ <laughs> ออกจาก บ้านพักมาไม่ไกลนะครับ เป็นไหนจาน พี่น้อง สองพันสี่ร้อย ท่านนะครับผม รีบๆนะครับผม วันนี้ รอลิงก์เข้ากลุ่มจ้าเดี๋ยวรอแอดมินนะครับผมรอแอดมินสักครู่นะครับ ถ้าถ้าซื้อแล้วก็อดโอนสลิปเข้าไปในเพจแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องทักไปที่เฟซหัวหน้านะครับเพราะว่า ตอนนี้เฟซหัวหน้าบอยใช้ใช้ใช้งานไม่ได้นะครับ ตอนนี้เฟซหัวหน้าใช้งานไม่ได้ อีหยังล่ะเนี่ย สร้างไฟเพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง กินกาแฟ เอาเขาเอามาแล้วเดี๋ยวอยู่ห้านพาไปเอาแม่ ไปเอาแม่อยู่เต้นพระน่ะ ใช่แล้วขอบคุณครับผม รีบๆนะครับผมพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ส่งลิงก์ไปแล้วนะครับ ก็ รอก่อนนะครับรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวแอดมิน กำลังไล่ ตอบกำลังไล่เข้ากลุ่มนะครับผม ทักมาที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับหรือว่าเพจซื้อตั๋วคณะหมอลำใจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้อง ปักหมุดให้เนี่ยจ้าปักให้แล้วนะครับในคอมเมนต์เห็นบ่พี่น้อง ปักหมุดให้แล้วนะครับผม เป็นการขึ้นเวทีใหญ่ของของซอด้วยนะครับผมวันนี้มีคนพิเศษมานะครับ รอในกลุ่มแล้วครับผมสำหรับผู้ใดรอในกลุ่มแล้วก็ ขอบคุณนะครับ อย่าทักซ้ำนะครับ สำหรับผู้ใดส่งสลิปไปแล้วอย่าฟ้าวทักไปซ้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่า แอดมินกำลังไล่ตอบนะครับผมถ้าพี่น้องทักไปซ้ำปุ๊บเป็นบ่ ข้อความก็สิขึ้นมาข้างบน พี่น้องก็จะได้เข้ากลุ่มซ่านะครับ ถ้าพี่น้องบ่ทักเพิ่นก็สิไล่จากข้างล่างนะครับ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ แอดมินก็จะไล่จะไล่ตอบจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ถ้าพี่น้องทักซ้ำขึ้นไปปุ๊บ ข้อความพี่น้องก็จะขึ้นไปทั้งไปข้างบนนะครับ พี่น้องก็จะได้เข้ากลุ่มซ่ากว่าหมู่นะครับ คืนนี้นะครับผมสำหรับใครที่ซื้อมาเหมาแล้วได้ชมวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ฟรีแล้วก็ บัตรหน้างาน เก็บบัตรครับ เก็บบัตร บัตรหน้างาน น่าจะประมาณร้อยยี่สิบนะครับ ทำหน้าที่แทนบอสนะครับผมเริ่มใช่นะครับวันนี้ สำหรับผู้ใดที่ อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดแล้วก็ได้เข้ามือนี้พร้อมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับผม
กำลังมาหอดครับ
มาแล้วครับเอเย่นรถดำครับ
เมื่อยแห้ง
<laughs>
โอ้ยบรับประกันเด้อวันนี้ กำลังมากำลังเทียบเบิ่งสัญญาณ
แต่สัญญาณบ่มีเลยโทรศัพท์ของผมบ่มีเลย
เคลื่อนสิแห้งในป่าก็นี่แต่ว่า ลองเบิ่งสิเป็นยังไงว่า สิดีบ่ดี
วัน
เราไม่ต้องคิดอะไรมาก ทำไม่ได้แล้วก็แค่ดำ
<laughs> อีกแล้ว
ก็แค่ดำมาครับผม น่าจะได้อยู่ครับมีกระเสาหนึ่งนั่นกระเสาหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องลองเบิ่งว่าอันไหนมันมีเนี่ย
ครับผม คร
กำลังัเทศอยู่ครับกำลัง
บ มาพร้อมกับเฮียใหม่สายเด้าครับผม <laughs>
ยังไม่ใช้เรา กินทุกทาง
กำลังดังได้เลยนี่
เพื่อนหลักกินครับกินหลักกันเนาะ
กำลังดังใน TikTok ได้เฮียใหม่เดี๋ยวนี้
เขาเห็นกินบักทุดินมาขึ้นกินแสบบักทุดินกำลังเบิด
ครับ
โอนเงินมาให้ร้อยหนึ่งบอกว่าซื้อให้เรากินอีกแน่
ปาด
มันกินบักทุดินแสบ
บอสกำลังเอ่อทำหน้าที่ไอ้ทำแต่งแต่งตัวทำธุระอีกครับทำธุระส่วนตัวอีกครับ วันนี้ร้อยเก้าบาทนะครับผม บัตรกลุ่มปิดร้อยเก้าบาทนะครับวันนี้ซื้อซื้อวันนี้ได้ชมวันนี้แล้วก็ อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับ เพื่อนพี่น้องมาจองศาสตร์แล้วพี่น้อง วันที่สิบเก้าเป็นของ เอ บี Story นะครับ บ่เกี่ยว แก๊งนางฟ้าหมู่หกท่าน หนึ่งร้อยเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ ส่งสลิปแล้วอย่า ห้ามทักซ้ำเด้อพี่น้อง ถ้าทักซ้ำแล้วจะยังไม่ได้เข้านะครับผม วันที่สิบเก้าเป็นของ เอ บี Story นะครับผม เร็วเร็วเร็วมืดแล้ว เปิดไฟแน่ แดดร้อนโพด สถานที่ กดลิงก์ที่ปักหมุดให้เลยนะครับผมพี่น้องเห็นว่าลิงก์ที่ปักหมุดให้แล้วนะครับ รถดำมาแล้วครับผม น้องๆกำลังเอ่อ กำลังติดฉากครับแผนกฉากกำลังติด นำทีมโดยครูต้อยนะครับ เวทีจัดเต็มนะครับวันนี้บ่ได้ย่อบ่ได้หยังเลย ส่งแล้วรออย่างเดียวครับผม ทักทักซ้ำไปพี่น้องกะ ในเขาซ่านะครับ รอลิงก์โอเคครับผมรอลิงก์เลยนะครับผม เดี๋ยวแอดมินกำลังทำงานอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้ <laughs> เพราะว่าคนในกลุ่มน่ะ คนในกลุ่มประมาณ ประมาณสามสี่พันหรอเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจกัน เวทีจัดเต็มนะครับผมเวทีจัดเต็มวันนี้ เป็นการขึ้น จัดเต็มซอก็จัดเต็มด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ซอก็จัดเต็มบอสก็จัดเต็มนะครับ บ้านโนนค้อนะครับ ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ <coughs> นี่ครับ เวทีใหญ่สถานที่กว้างขวาง บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ซอยังมาไม่ถึงนะครับ บัตรหน้างานเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบเป็นบ่ ปกติน้ำบ้านเฮาก็หนึ่งร้อยยี่สิบเป็นเนาะ
ร้อยยี่สิบล้านบ่น่าสิเกินนี้ดอก
<laughs> หัวหน้าน้อยครับผมพี่น้องเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย สอดแจ้งว่ามื้อนี้
แจ้ง
<laughs> แจ้งคือเก่า <laughs> แจ้งจ้างฟัง
ล่ำแจ้งอยู่ครับเปิดไฟเล่น เปิดไฟล่ำครับ
ห้าพันห้าพันกว่าแล้วอ๋อครับผม
วันนี้แจ้งปะครับแจ้งอยู่ครับเปิดไฟเล่นครับ
อาจารย์ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ดูคอมเมนต์เรื่องแจ้งไม่แจ้งครับ
นี่ครับอาจารย์มือมิก
ครับ
อาจารย์ทำซาว
ฝากเนี่ยฝากเนี่ยฝากตัวน้ำครับ คอยปรับปรับปรุงปรุงไปครับผม เจอแต่แบบต้นไม้แน่กำแพงแน่แคบแน่ครับ
<laughs> กะสิยากนิดหน่อยนะครับอาจารย์
ยากครับยากครับวันนี้ก็พื้นที่สวยครับ
มื้อนี้เพราะว่างามงามงามเหมาะเหมาะ
พื้นที่สวยสวยงามมากเลยครับ
เหมาะมากเลยนะครับวันนี้
วันนี้มีซอแอนมาพร้อมครับโอ้หนาเบิ้ง
เออ
สัตว์
ป้าคนในกลุ่มหาพันสองเหรอนี่ครับ คนในกลุ่มหาพันสองแล้ว
ตัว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 
พี่น้องใจเย็นเด้อครับสำหรับผู้ใดที่รอลิงก์นะครับแอดมินแต่ตอนนี้แอดมินทำงานทำงานอย่างหนักเลยนะครับ
แอดมินกำลังตอบเมื่อยเลย อย่างหนักมากครับ
แง่งสายไฟหัวดาบหอดบ่เนาะนี่
ฝากติดตามระบบเสียงของบอย ศิริชัยพร้อมครับ กำลังอัปเดตปรับปรุงมือละนิดละหน่อยครับเพิ่มเติมไปทีละนิดละหน่อย
เออเกือบบ่ฮอด
ล็อกบอกให้ขั้นขึ้นมาครับอาจารย์
บอย ศิริชัยนี่แหละครับ
เออบอย ศิริชัย
บ่ต้องลองไว้กันนะครับ
เนี่ย
ครับฝากแต่รถแห่ครับ
ฝากเตือนรถเฮีย
ว่างวันที่สิบสี่ สิบห้านะครับพี่น้องไหนที่บ่ท่านมีรถแห่นะครับราคาแบบ
ช่วง
ถูกเป็นพิเศษครับเขา
เทศกาล
เขาจะยกเลิกพอดีครับบ้างสองมือครับสิบสี่สิบห้าครับ
อ๋อ ครับผม ป้าดหาพันสามแล้วขึ้นเร็วสิ
ครับฝากรถแห่บอกหอยคันน้ำครับฝากระบบเสียงของบอย
บ่หัน
ศิริชัยด้วยครับ
ครับผม
คืนนี้ฟังการทำซาวของหัวหน้านับน้อยในช่วงเต้ยครับ
<laughs> ช่วงเตยช่วงแรก
ใช่ครับแล้วก็อาจจะพ่วงไปถึงคอนเสิร์ตด้วยครับเพราะว่าผมจะขออนุญาตไปกินหมูกระทะ
<laughs> บ่แม่นอันพื้นที่กว้างที่พากันไปเรียนใหม่ด้วยอาจารย์ <laughs> บ่ได้เด้อครับ <laughs>
คนนำหาตัวยากเลยครับ
อ้ายสวัสดีครับ
ติดตามติดตาม
ป๊าดเวทีบ่งามเลยเบิ่ง
มันกว้างเนาะมันงามเนาะ
พื้นที่ แม่นครับ
สวยสวยมันสวย
มันเห็นมันเห็นหมดไหม
เพราะ
สวยพื้นที่สวย
เห็นทุกอย่างเห็นหมดเห็นทุกเห็นทุกมุมของเวทีอะมันกว้างหรอมันบ่มีอหย่างมาบังความ
ครับผม เขาได้ลงเต็มพร้อมนะครับลงเวทีเต็มเลยนะครับ
ทุกงานมันก็เต็มอยู่แต่ว่ามันหั้งมีต้นไม้ต้นหยังมาบังแหน่
แม่นนะ
แคบ
บางงานสถานที่แคบเขาก็ได้ย่อเวทีเนาะ
แม่นครับ
เขาก็ได้ย่อลง โอ้ขอบคุณพี่น้องนะครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆนะ ที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วโอ้พี่น้องมันเพิ่นมา เพิ่นกำลังมาปูสาดครับพี่น้อง สุดปังปังสุดครับอีหลีครับ <laughs> ฮอดว่าดับ อ่าโอเคครับรอรอนะครับผมอย่าอย่าฝ่าทักซ้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับถ้าทักซ้ำไปพี่น้องก็สิได้เข้ากลุ่มซากหมู่นะครับ บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่เด้อพี่น้อง ผมบ่แน่ใจคือกันนะครับว่า บ่รับประกันคือกันว่า <laughs> สอดแจ้งบ่นะครับ พี่น้องก็เบิ่งไปเรื่อยนะครับ อาจารย์ตั้มครับผม เพียลงหัวบ่อาจารย์ คือสีผมคือเปลี่ยนแล้ว
อัน แบบว่าสีสันชีวิตเนาะครับแก้เคล็ดจักหน่อย <laughs> ก็ย้อมไปซื่อครับเปลี่ยน
มื้อนี้พร้อมบ่ครับ
อันใดเฮ็ดให้เจ้าของเด่นก็นั่นตั่วครับ
อืม
ดีดเบียดก็สิหัวแดงตั่วไฟลงก็เพลี้ยลงหัว
เออ มีบ่นี่
เดี๋ยวก็ย้อมคืนแล้วล่ะครับบ่โดนดอก
เป็นตาได้ซาวซาวเซ็กง่ายบ่นี่ยี่สิบบ่นี่
ได้ซาวเซ็กง่ายอยู่ครับมื้ออื่นอย่าลืมครับมื้ออื่น ทนายเหลิมครับเพิ่นมีเพลงใหม่มาเซอร์ไพรส์ด้วยครับเด้อ
อุปาท
เปิดเพลงใหม่ครับมื้ออื่นคือส่งสิถือเลขแล้วล่ะครับ
นี
ติด่ตามได้ครับมื้ออื่นรอเบิ่งซาเชียครับ
ปาดปาด ครับผมแผนก แผนกฉากกำลัง ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง คุณต้อยเป็นไหนเนี่ยครับ <laughs> สวัสดีคุณต้อยนะครับ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องผมขึ้นเวทีก่อน อึ๊บอึ๊บ ฝากด้วยแหละซอโอ้ สวัสดีครับไลฟ์จากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยครับผม ไล่
สถานที่เลิศ
สถานที่สุดยอดอีหลี
เลิศ
บอเพิ่นเพิ่นหดเพิ่นหดน้ำให้แล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สถานที่ปังมากครับพี่น้อง ปามาปูสารไว้
นำทีมโดยครูต้อยนะครับ ต่ออ้อยต้อยโอ้เปลี่ยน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 เป็นซื้อเฟซเออ เพิ่นกำลังหัดเฮ็ดยูทูบเบอร์พี่น้อง ซื้อซื้อหยังก่อน YouTube เจ้า
อ่า เออกิตติศักดิ์
เบอร์
กิตติศักดิ์ชินศรี
ปาด
ของ YouTube อ่า เพจก็คือต้อยหมอลำใจเกินร้อย
ครับผม
ฝากกดติดตามให้ด้วย
กดให้เบิดสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราทำ blocking ต่อนะครับผม
เหลืออ๋อ blocking เพลงใหม่เหรอหรือว่าเพลงเพลงซ้อใช่ไหมปาดมีเสื้อไผ่เสื้อไผ่เพลงป่ะนี่
น่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่เพราะว่าแดนเซอร์พิเศษ ปกติศิลปินมาจะไม่ค่อย blocking
ครับ โอนแล้วส่งสลิปนะครับส่งสลิปเข้าเพจ เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับหรือว่าส่งเข้าเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยได้นะครับแต่ว่าอย่าอย่าอย่าไปส่งเขา เฟซเฟซบอทนะครับ เฟซบอทยังใช้งานไม่ได้ครับตอนนี้ แชทขอความหลายโหดไอ้เขาเจ้าก็เลยน่าน่าจะบล็อกนะครับ แมน เอเย่นเป็นคนไลฟ์นะครับผมเอเย่น ทีมเอเย่นแซกโซโฟนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมฉากพวกเราด้วยนะครับผม ทีมฉากกำลังเฮ็ด ทีมทีมสร้างไฟ นำทีมโดยอาจารย์เปียกนะครับ แล้วเราบ่ไอ้ เหลือล่อแสงสว่างจาก ดับ <laughs> ด บิว เดินสายว่าท่านแล้วอยู่พี่น้อง นะครับฉากสวยครับฉากสวย ถือไฟถือ ถือไฟเขากล้องนิดหน่อยเดี๋ยวสุดยอดเลยครับ พลทหารเข้าไปในพลทหาร
บ่แม่น
แดนเซอร์ผู้หญิงติดทหารเบิร์ดพี่น้อง <laughs> ตะสะอ่อนครับว่าครับ
เดินซ้ายเดินซ้ายแล้วได้ใบดำ
แดนชาย
เดินซ้ายแล้วได้ใบดำเด่นได้ใบใบ
แดนชายได้ใบดำนะครับแดนหญิงได้ใบแดงทั้งหมด เฟซบอสใช้ไม่ได้นะครับผม ทักเข้ามา เพจซื้อตั๋วคณะ ซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมทักไป ตามที่ปักหมุดให้เลยนะครับ เฟซบอสยังเข้าบ่ได้นะครับ ไม่รู้ว่า เอเย่นจะเป็นยังไง <laughs> ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลยโอ้รอรอครับรออย่าเฝ้าทักไปซ้ำเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งทักไปซ้ำนะครับผม รอก่อนนะครับ ลิขสิทธิ์วะนี่ ติดถนนใหญ่เลยนะครับผม ติดถนนดำถนนใหญ่เลยครับพี่น้อง เวทีสวยครับผม อันนี้ด้านข้างเวที เพจคณะครับเพจคณะ ติดลิขสิทธิ์ป่ะนี่ เวทีสวยครับผมครับผม ผู้สนับสนุนเราก็เหมือนเดิมนะครับเบิ้ง รอรอพี่น้องรออาจารย์บอลมาแล้ว รอครับรอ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  นะครับ อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทักไปซ้ำนะครับผม ถ้าใครซื้อเหมาเหมาแล้วนะครับได้ดูวันนี้ฟรีนะครับ แล้วก็ผู้ใดซื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ่อ อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ได้ก็ได้เบิ่งมื้อนี้ฟรีกันนะครับ ถ้าใครไลค์ได้ได้ดูไลฟ์ อี พี เอ่อซื้อไลฟ์ อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ครับผู้ใดซื้อมาเมาแล้วบ่ต้องเบิ่งบ่ต้องซื้อใหม่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวแอดมินสิดึงเข้ากลุ่มนะครับ ใจเย็นนะครับผมใจเย็น ตอนนี้แอดมินกำลังทำงานอย่างหนักเลยนะครับผม โอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้มากนะครับผม อยากไปเบิง แผนกคน เอ้ยไปเดียวครับเอ้ยไปเดียวเพจคณะครับ เพจคณะหมอลำใจเกินร้อย ก็คือเพลงเพลงที่บ่ติดลิขสิทธิ์บ่ จังวะ แผนกคนก็กำลังเตรียมพี่น้อง ไปเอาเมีย เบิดที่เบิดก่อนดิ กำลังเตรียมนะครับ อันนี้นายกสมาคม ยกลังแห่งประเทศไทย สวัสดีครับ ซื้อเหมาแล้วรอนะครับผม เดี๋ยวว่าไปถามไอ้ก่อนว่ามันติดเลย สักครู่นะครับสักครู่ ไอ้นั่น ลิขสิทธิ์ป่ะครับ สวัสดีครับ ครับ โอเคนะครับผมพี่น้องเดี๋ยว เพลงมันติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์ไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม